อ๋อ
ดุกดุย ดุกดุย นกกระปูดกลิ่นควันชุย แมลงสาบอยากกินขนม
แนะนำบอกว่า
อมลูกอมเสียจนแก้มตุย
น้องบอกใครที่อยาก จะลองเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
กราบสวัสดีทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องDukDuiSKATER ครับผมนี่นะครับไม่ใช่รายการวิถีแห่งเด็กบอร์ดหรือจะเป็นรายการวิถีแห่งเด็กบอร์ดก็ได้นะครับ วันนี้ครับผมนะครับ มาเล่น Skateboard ไม่ใช่มาเล่น Skateboard ดิได้เข้าไปดูแบบพวก YouTube ช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับแล้วมันมีเจ้าสเก็ตแบบหนึ่งครับผมที่เขาเรียกว่า Surf Skate นะครับคือตอนนี้มันกำลังเป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากเล่น มากนะครับแต่ว่าผมหาซื้อไม่ได้เพื่อ จริงๆครับผมพอดีมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งครับผม คือเราเล่น Skateboard มาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆกันนะครับแต่ตอนนี้มันก็มาเล่น Surf Skate แล้วมันมี Surf Skate อยู่คือผมอยากเล่นว่ะก็เลยแบบซิไปถามมันว่าเฮ้ยลองมาเล่นดูขอลองเล่นดูหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไงวะเพราะเห็นหลายคนเล่นแล้วแบบมันดูน่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปพบกับเบสกันเลยนะครับว่าเขาเป็นใครยังไงแล้วเขามีเจ้าเซิร์ฟสเก็ตตัวเนี้ยมันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตามันยังไงมันเหมือนกับ Skateboard ที่เราเล่นกันไหมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยไปทุกคน
สวัสดีครับผมเบสนะครับผมเป็นเพื่อนตาดุยนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ได้เอาแผ่นมาให้ตาดุยเล่นนะครับแผ่นของผมเป็นแผ่น เพนนีนะครับไฮไลน์นะครับอันนี้ ซื้อมาตั้งนานแล้วกะลองหัดเล่นแต่รู้สึกว่าติดใจ ใน smooth ของมันก็เลยเล่นยาวเลยยังไม่ได้เปลี่ยน
มันต่างจาก Skateboard ไงเบสตัวเนี้ย สเก็ตบอร์ดธรรมดาที่เราเล่นเนี่ย
อันนี้มันจะเป็น surf ซึ่งของเพนนีครับมันจะมีอะแดปเตอร์เป็น water bone นะครับ
นะครับ
มันสามารถ โยกได้
อ๋อ
ใช่มันก็จะได้ carve ได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ นะฮะส่วนนี้ไม่ใช่ล้อเดิมผมเปลี่ยนล้อไปตอนแรกล้อมัน59แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็น70ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยให้วิ่ง ง่ายขึ้นหน่อยแล้วก็เปลี่ยน bushing ไม่ใช่ bushing เดิมอันนี้เป็น bushing bone
ให้มัน carve ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ของเดิมจะเป็น ทรงถังหรือเรียกว่าบาเรลนั่นเองนะฮะ
ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันต่างจาก Skateboard ยังไงเนี่ยเบส มันเล่นยังไงมันไม่ต้องไถเหรอ
อันนี้มันใช้มันก็ไถเริ่มต้นแต่ว่ามันใช้อาการใช้การ carve อะครับ ก็คือการโยกไปโยกมาให้มันไปได้เรื่อยๆไม่ต้องมาไถ
ให้มันเหน็ดเหนื่อยใช่ไหม
ใช่แต่มันเน้นรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยกว่า
โอ้ นี่นะฮะ คือมันจะย้วยกว่า Skateboard ธรรมดานะครับเพราะว่าทักเขาทำมาให้เรา carve เนี่ยเหมือนกันทุกคน เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันเฟี้ยวว่ะมันไม่ต้องแบบ อะไรมากเลยนะเว้ย ก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนของผมนะครับเบสนะครับเป็นคนสาธิตก่อนนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับมันมีลักษณะท่าทางไงเวลา carve ไปหรือว่ามันยังไงโอเคเบสโชว์หน่อย
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผม
เพื่อน
ไม่ได้เล่นมานานแล้วผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันท่าทางอาจจะยังไม่สวยเหมือนคนที่เล่น
เหมือน professional
ใช่ ผมเริ่มเล่นให้ดูตัวอย่าง
นี่นะครับทุกคนเป็นไง มันจะ carve ไปเฮ้ยไม่ต้องถ่ายทุกคน ดูนี่ ขอให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะว่ามันเป็นยังไงมันจะแบบแตกต่างจากเจ้า Skateboard ของผม มากน้อยแค่ไหนนะแต่จากที่ดูเบสเล่นแล้วเมื่อกี้มันก็ค่อนข้างจะลื่นแล้วค่อนข้างจะพลิ้วอ่ะพลิ้วไม่ต้องไถอ่ะโอเคเดี๋ยวลอง ไปไถกันดูเลยไปทุกคน แม่มึง ไปลูกพ่อ เล่นยาก ทำยังไงให้มันไปไววะวางขาไงวะคือลักษณะการค้ามันจะคล้ายๆ tic tac tic tac เราแล้วแต่มันไม่ใช่เว้ย ผมทำแล้วผมทำได้ไม่เร็วเท่าเบสเดี๋ยวให้เบสบอกว่าทำยังไงว่ามันถึงจะเร็วขึ้นนะมันวางเท้าไงวะเบส
การวางเท้าครับก็คล้ายๆการเล่น Skateboard ทั่วไปคือวางประมาณช่วงเนี่ยครับหลังน็อตแรกเนี่ย แล้ว tail ก็อยู่ประมาณนี้แต่เราไม่ใช่การกด
ไม่ได้เหมือน
tail
tic tac ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่การใช้การกดยกครับเราใช้การโยกกันใช้การปั๊มอะครับ
คือมันเป็นยังไงมันต้องใช้โยกไงวะ ไหนลองไงเบส อ๋อเนี่ยครับนะเบสมันจะทำไม่ไหวนะครับผมไม่ทำได้ไม่ไหว ไปแล้วไปแล้วฮะ ไม่ได้ไถเลยทุกคนดูดิ ยาวยาวเลยนะยาว เดี๋ยวผมจะลอง carve แบบเบสดูมั่งนะว่ามันจะเร็วไหมนะฮะเดี๋ยวดูว่ามันจะแตกต่างกับเจ้า Skateboard ของผมมันขนาดไหนทุกคน โอเคเดี๋ยวลองไปดู ไปเลย เฮ้ยมันก็ได้นะทุกคน เอาดูเอา มันกูไม่เร็วเหมือนเบสเลยวะ โอ้มันเอาให้เร็วเว้ยเร็วเว้ยเร็วเว้ย คือมันจะใช้แบบ เก่งขาหน้าไปคนซ้ายขวาซ้ายขวา เฮ้ยดีว่ะดีว่ะดีว่ะ ถ้าเราอยากให้เราขึ้นเราก็ขยับเร็วเว้ยเฮ้ย โอ้โอ้ เฮ้ย ไอ้สัสโอ้ยผมเหนื่อยไปกันนะเนี่ยทุกคน เป็นเล่นไป โยกโยกอย่างเดียวเนี่ยโยกโยกค่อยๆโยกไปเว้ยแต่มันจะเร็วขึ้นเอง ไอ้เชี่ยเหนื่อยนะเนี่ย เดี๋ยวเขาลองโยกอีกทีแล้วกันนะเอาให้ท่าสวยๆเหมือนเบสมันนะของกูมันเหมือนไอ้ที่เล่นสเน็คบอร์ดไงไม่รู้ไอ้สัส เฮ้ยมาอย่างมา
น้ำหนักเหมือนใช้ขาหน้าใช้ขาหน้าเป็นคนใช้ขาหน้าปั๊มอ่ะ ใช้ขาหน้าขานำปั๊มอ่ะเอออย่างนั้นแหละเออ
อ๋อใช้ขาหน้าปั๊ม กูใช้ขาหลังนี่หว่า
ขาหลังไม่ใช้บอกแล้วมันไม่เหมือนอีแท็กเราไม่ต้องกดไง
เบสเดี๋ยวแนะนำหน่อยว่าสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นเจ้าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเราต้องทำยังไงเราต้องเริ่มแบบไหนบ้าง
ตอนนี้การหาข้อมูลมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนนะครับ มันเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็ ทุกคนคิดว่าแผ่นราคาแพงเดี๋ยวนี้แผ่นก็ไม่ได้ราคาแพงมากก็เริ่มต้นประมาณตั้งแต่ 3,000 ขึ้นไปถึงจนหลักหมื่น มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเรา ลองหาตัวเองก่อนว่าเราชอบแนวไหน
อืม
ถ้าชอบ street หรือว่าชอบการแบบออกกำลังกายทั่วไปอะไรเงี้ย ก็ เราก็เลือกดูได้อะไรเงี้ย
เป็นทางเลือกนะ
ใช่ แล้วก็แหล่งซื้อ ที่มีตอนนี้ปัจจุบันก็มีเดคาลอนอะไรเงี้ย ก็มีอยู่แผ่นคาร์ฟ540 แผ่นนกอะไรเงี้ย ราคามา 3,000 ต้นๆ
นี่ต้องหายากหน่อยนะตัวเนี้ย
แล้วก็มีแผ่นจีน มีหลายยี่ห้อ มีแลแอนจีลี่อะไรเงี้ย หรือแล้วก็มีหลายยี่ห้อที่มาตอนนี้เยอะมาก ก็ไปดูในเพจ ลอง search ในเฟซเอา Surf Skate
อือฮึ
มีเขาจะมีสอนปรึกษาอะไรเขาได้ ข้อมูลอุปกรณ์หาอะไรมีหมด แล้วก็ตอนนี้ก็มีแนะนำสถานที่เล่นอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็มีสถานที่เล่นมากมายตอนนี้ แต่เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเขา เพราะเขามีกฎระเบียบอยู่เราจะได้เล่นกันอย่างสนุกสนานและไม่โดนไล่นะครับ
ครับผมขอบคุณเบสมากนะครับสำหรับวันนี้ที่มาเอาสเก็ตให้ผมเล่น แล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตครับขอบคุณเบสมากนะครับผม
ครับ
เราเล่นกันสเก็ตกันมาตั้งแต่กระเจียวเท่านี้นะครับผมปัจจุบันก็ยังเท่านี้อยู่นะครับ
เท่านี้อยู่
เพราะทุกคนก็อย่างที่เบสบอกนะครับมันก็เป็นสเก็ตทางเลือกนะมันก็มีหลายราคานะทุกคนก็ไปเลือกดูเอาและกันถ้าเกิดอยากเล่นนะครับถ้าเกิด คือบางคนมันก็ไม่ได้เหมาะที่จะมาเล่นเจ้า street skate ตัวเนี้ยนะฮะไอ้เจ้าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบ Skateboard กีฬา Skateboard มันมี longboard เซิร์ฟสเก็ต cruiser penny อะไรพวกเนี้ยก็คือมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ เล่น Skateboard ชอบ Skateboard นะแต่แบบอาจจะเอาดีทางเจ้า street skate ไม่ได้อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นทางเลือกสำหรับน้องๆผู้หญิงที่กลัวเจ็บกลัวอะไรไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะ ช่วยได้โอเคก็ ฝากไว้แล้วกันสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นเจ้าเซิร์ฟสเก็ตนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่ม ไว้ให้แล้วกันเข้าไปพูดคุยกับ พวกชาวสเก็ตชาวเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับ ก็อย่าลืม เช่นเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์กับคุณนะครับก็ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปฝึกเล่นเจ้าเซิร์ฟสเก็ตก่อนมันแม่มันมีความมันความพิ้วอะผมชอบอะโอเคลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ